ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะมากดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับนะช่องที่ดีมีคุณภาพนะครับนะสอนหมดเลยนะครับข่าวสารนะครับ Free Fire ต่างๆมีหมดเลยนะครับแจกโค้ดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแจกรหัสยังมีครับผมนะก็ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับนะช่องดีๆอย่างนี้นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดนะครับการแจกบัตร TrueMoney นะครับนะจำนวน300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับนะคือว่าราคาสูงกันเลยนะครับนะคือใครที่อยากได้นะครับติดตามได้เลยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอเคครับผมก็วันนี้นะครับนะอยู่กับช่อง God Gamer 4นะครับผมก็วันนี้นะครับนะก็จะมาแจกนะครับเป็นทางด้านโค้ดนะครับนะถามว่าโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดของอะไรนะครับนะก็จะมาแจกโค้ดนะครับเป็นโค้ดลูกซองนะครับนะลูกซองไฟนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับนะเป็นโค้ดของลูกซองไฟนะครับนะ M1014 หรือว่าลูกซองไฟของเรานะครับนะถามว่ามันดีอย่างไรนะครับนะค่าสถานะค่าของปืนเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับนะค่าสถานะค่าของปืนนะครับนะคือนะครับ damage 2นะครับนะคือแบบว่า damage ลูกซองมันก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปืนเป็นปืนที่แรงมากๆนะครับนะคือ มี damage เพิ่มอีกคือแรงสุดๆไปเลยนะครับนะแต่ลดอัตราการยิงแล้วก็ยิงใกล้ๆหน่อยนึงนะครับนะ แล้วก็ magazine 1นะครับนะถามว่าโกงไหมผมว่าโกงเลยนะครับนะลูกซองไฟนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวเองอยากได้นะครับเอาไปประดับตกแต่งนะครับของ ID ตัวเองก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับนะคือเพียงแค่ทำตามกติกานะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับกติกานะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะ ไปดูคร่าวๆนะครับค่าสถานะค่าของปืนนะครับนะก็ประมาณนี้แหละ ก็ผมบอกไปแล้วนะครับนะแล้วก็มาดูกันที่นะครับนะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนะคือมีแสงนะครับเป็นไฟนะครับออกมานะครับ รอบๆนะครับสวยแค่ตรงนั้นเลยนะครับนะคือ ราคาแค่60เพชรนะครับนะคือแบบว่า โค้ดที่ผมแจกเนี่ยคือได้5กล่องเลยนะครับนะคือเอาไปสุ่มเลยนะครับผม นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับนะที่ผมจะ มาแจกนะครับ คือไปดูกิจกรรมของเจมนะครับ คือตรงนี้นะครับนะ มีกิจกรรมตรงไหน กิจกรรมนี้นะครับ ก็คือดูเมื่อวานนะครับ ผมนะถึง100,000 คนเองนะครับนะ คือผมรับไม่ทันนะครับนะ เพราะว่าตื่นสายขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมนะ ก็โหมดบีดบินก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับนะ คือตรงนี้ผมก็ได้หมดแล้วนะครับนะ คือแบบ รับหมดแล้วอะ คือแบบว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะ คือใครที่จะเล่นกับพี่นะครับ สามารถแอดมาได้นะครับนะ146นะครับ 3428234นะครับนะ แอดมาได้นะครับนะ จะมาแบกลงแบกแรงเงี้ย มาแบกได้เลยนะครับนะ ขอแรงประมาณไดหนึ่งไดสองอย่างเงี้ยครับนะ เล่นเป็นงานงานหน่อยนะครับนะ พาพี่ขึ้นแรงได้นะครับนะ สำหรับใครที่แรงแพทก็ไม่ต้องเชิญมานะครับนะ ก็คือเดี๋ยวมันจะพาพี่ตกเข้าไปใหญ่นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ขอแค่ ทุกคนทำตามกติกานะครับนะ กติกา อย่างหนึ่งเลยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์ครับผมนะ กดแชร์สำคัญที่สุดเลยนะครับนะ มี YouTube ตรวจจับแล้วนะครับ ว่าใครแชร์ไม่แชร์ยังไงทำตามกติกาหรือไม่นะครับนะ อย่างแรกนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างที่สองนะครับนะ คือกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับนะ ก็คือกด Subscribe นี่สำคัญนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับนะ คือเวลาลงคลิปถัดไปเนี่ยมันจะได้มาแจ้งเตือนนะครับนะ ก็คืออย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเนี่ยอย่างที่3นะครับนะ เขียนวงเล็บเปิด GOD วงเล็บปิดนะครับ ตามด้วย UID นะครับ แล้วก็พร้อมเหตุผลนะครับนะ ใครฟังมาถึงจุดนี้คือสามารถร่วมสนุกไปได้เลยฟรีๆนะครับนะโค้ดลูกซองไฟนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับนะ ก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับ